อ่าเราจะให้นักเรียนชาย อ่าน้องปัณธรอ่านก่อนนะคะ
ยูคุณเจี๊ยบยูมินเข้ามาตรงนี้หน่อย
แม่แม่แม่จ๋าก่อนลูกแม่จ๋า แม่จ๋า
แม่จ๋าเหนื่อยไหมจ๊ะเลี้ยงลูก ตามแม่บอกลูกนอนหลับหลับสนิทแม่ชิดใกล้ ลูกพูดได้ออดอ้อนขออะไร แม่เมตตาหาให้ตามต้องการ ลูกทุกซนแม่อดทนเฝ้าเลี้ยงมา ด้วยดวงจิตในอุราที่กล้าหาญ ด้วยความรักในดวงใจ ที่เบิกบาน เพื่อหวังให้ลูกหลานเป็นคนดี บัดนี้ลูกรู้แน่ ว่าแม่รัก ลูกจะตั้งจิตใจ ให้สมที่ แม่รักแม่หวังแม่ปานี ลูกขอกราบตรงนี้ที่เท้าเอ่ย
อ่าและอีกบทกลอนหนึ่งนะคะ อันนั้น บทกลอนที่อ่านจบเป็นแม่จ๋าเหนื่อยไหมจ๊ะบทกลอนต่อไปก็คือพ่อแม่คือพระในบ้านนะคะ
รักใดเล่ารักแม่ เท่าแม่รัก ผูกสมัคร ลูกมันมันวิหวั่นไหว ห่วงใดเล่าเท่าห่วงดังดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกครา ยามลูกขืนแม่ผมกลมหลายเท่า ยามลูกเศร้า แม่โศกวิโยกกว่า ยามลูกหายแม่ห่วงคอยดวงตา ยามลูกมา แม่หมด ลดห่วงใย
อ่าเก่งมากนะคะ อันนี้ตัวแทน